จริงเหรอ ให้เรียบร้อยมากขอบคุณพี่ซันนี่นะคะ รักพี่ซันนี่จัง Hi guys, right now we are talking about tomorrow bestseller challenge and who will win bestseller and what's our plan. So we are thinking that you know we will just do our best and I'll head I'll let my some friends, some girls in the competition help me because they are really nice and yeah, I think we should win if you guys can, you know, um, buy something from the M G I shop tomorrow in my life. You should. ชุดแดงที่ใครเคยใส่อยู่บอกจะใส่แล้วก็ใส่จริงใช่ เอามาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออสำรองไว้เฉยๆนะคะ บอยบอกจริง การันตีเปอร์เซ็นต์มงสูง อืม โอเค ตอนนี้นอนร้องไห้อยู่เหรอ พรุ่งนี้นัดเวลากันนะคะ ทุกคนพรุ่งนี้มาเจอกันหนึ่งทุ่มนะ bestseller นะคะหนึ่งทุ่มเปิดไลฟ์ปุ๊บนับห้าสี่สามสองหนึ่ง กดตะกร้า แล้วก็ใครที่อยากจะช่วยเปิดการมองเห็นนะคะ สามารถช่วยได้เหมือนกัน ทั้งกดตะกร้าแล้วก็ช่วยเปิดการมองเห็นสองอย่างพร้อมกันนะคะ เราจะได้แชร์ให้คนมาดูไลฟ์เยอะๆ ให้คนมาช่วยกันกดตะกร้าเยอะๆนะคะ หมอปิงป่าเบิร์ดต้องอ้อนแล้วค่ะวีนาว่าพรุ่งนี้หมอปิงกับป่าเบิร์ดมาแน่นอนไม่ต้องอ้อนหรอกเนี่ย ฝากด้วยนะคะ ทุกคนค่ะพรุ่งนี้เรามาสู้ไปด้วยกันนะ คิดว่าเวลาที่เขาที่จะให้ไลฟ์จากที่วีนาดูของ Miss Grand สามชั่วโมง ก็เป็นไปได้ว่าจะให้ทำสามชั่วโมงเหมือนกันนะคะ คนที่ช่วยไลฟ์ก็จะเป็นเพื่อนๆแก๊งเดิมเลย ใครที่ว่างอะไรเงี้ยก็ให้เข้ามา ใครเหนื่อยไปพักแบ่งกันสลับกันนะ นะคะ มาลุยกัน bestseller สำคัญมากๆจริง มาล้างหน้ากันดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะไปนอนแล้ว วันนี้ชอบใช่ไหมอ่ะ ชอบจริงหรือเปล่า หล่อก็เปล่า เพื่อนๆน่ารักมากใช่ ขอกราบนะคะ วันนี้จริงเหรอ เพิ่งชวนแบมบี้เนี่ย เพิ่งชวนแบมบี้ตอนออกจากคลิปเมื่อกี้เจอกัน วันนี้ซื้อกระเป๋าถ่ายรูปคู่กับวีนาด้วยว้ายขอบคุณค่ะ ชอบมาก นางพญาสุด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณห้องเสื้อมณีรัตน์นะคะ ที่ตัดให้แบบ last minute จริงๆเลย ขอบคุณมากๆ แล้วตั้งใจทำมาก คือตอนพี่ตินาเดินมาบอกว่า พี่ตินาบอกว่าอะไรรู้ป่ะ วีนารู้ไหมว่าชุดนี้อ่ะ พี่ออกแบบไว้ให้วีนาสามปีก่อน อยากให้วีนาใส่ และพี่ไม่คิดเลยว่าวันนี้วีนาพี่จะได้ทำชุดให้วีนา พี่ตินาบอกเงี้ย ซึ้งไหมล่ะสามปี ชีบอกมันเป็นความฝันที่อยากจะให้อยากจะทำชุดนี้ให้วีนาได้ใส่ บอสบอกว่า <laughs> บอสบอกว่าเปลี่ยนชื่อคนรับงานด้วยนะ เอาให้แล้วเปลี่ยนยังไงให้เปลี่ยนเป็นใครคะ ให้เปลี่ยนเป็นใครอ่ะ เพราะว่ามีคนทักมาติดต่องานเยอะเลย เดี๋ยวถามบอสพรุ่งนี้นะ สวยอึ้งหายง่วงเลย อุ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> ยังไม่ได้บอกใช่ บอสบอกตอนไหน งง ลูกสาวเก่งมากขอบคุณค่ะ มาทุกคน เขาบอกเดี๋ยวจะมีเอเจนซี่มาดู แล้วให้หนูใส่ใคร เดี๋ยวถามบอสพรุ่งนี้แล้วกัน เพราะตอนนี้มีคนทักติดต่องานมาเยอะเลยใน ไลน์ของวีนา แต่ว่าวีนาใส่เบอร์แมชชี่อยู่ไง ตอนนี้เพราะยังเป็น เอ็ม ยู ที สระบุรีอยู่ อ่ะ ล้างหน้ากับตัวนี้ก่อนอย่างแรก มีรางวัลพิเศษอะไรอีกที่จะประกาศวัน final ทุกคน ลูกสาวเก่งมาก มีรางกดตะกร้าพรุ่งนี้ฉ่ำเย่ ขอบคุณพี่โอเล่นะคะ ล้างหน้าวันละนิดจิตแจ่มใส จิกขนตาพี่กัสไว้ใช้พรุ่งนี้ดีกว่า พรุ่งนี้กดรางวัลให้ครับ เย่เอ็นดูปากช้ำ ทุกคน เราจะไม่ให้อะไรมาขวางทางเรา โอเค ขนาดปากช้ำกัดปากกินข้าวฉ่ำเกิน ชีก็ยังไม่ยอมให้มันมาหยุดทางชี เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าให้อะไรมาหยุดการกดตะกร้าพรุ่งนี้ เดี๋ยวค่อยถามค่ะ ก็คงต้องรอให้ประกวดจบก่อนนะทุกคน ดูบอกมาว่าได้เป็นยังไงอะไรเงี้ย ใครเป็นคนรับงานให้ก็ตามที่ ถ้าได้อยู่กับกองก็ตามที่กองบอกเลยค่ะ จิกขนตาใช่ เอ้ย ขอนวดตาแป๊บนึงทุกคน ชีผ่านอะไรมาเยอะมากวันนี้ วันนี้แม่กัสแต่งหน้าคือเลิศมาก ขอนวดก่อนนะคะ มันอาจจะดูแปลกๆนะ แต่จริงๆมันคือการนวดเอาเครื่องสำอางออกนะคะ เรานวดวนไปเรื่อยๆ เพื่อให้ตัวออยเนี่ย เขาเอาเครื่องสำอางออกแล้วอย่ากดแรง เพราะว่าถ้ากดแรง มันก็จะทำให้ตาเรามัน ช้ำ ง่าย หรือเปล่า อืม โอ้ย โอ้โห ตาเป็นหมีแพนด้าเลย ถูก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขึ้นมาคุยด้วย ขอล้างหน้าก่อน วันนี้คือจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ ทุกคนตอนซ้อมอะตอนเห็น background อะขนลุกมาก ขนลุกขนพองไปหมด แล้วกลับมาบอกทีมสระบุรีทุกคนว่าแม่ แม่รู้ไหมว่า background มันเป็นสีอะไร แล้วพอเห็นสีชุดใช่ป่ะ ขนลุกขึ้นไปอีก อื้อหือ อย่างกับแบบว่า อย่างกับแบบเบิ่งรู้สี background มาก ตกใจมาก ชีก็บอกว่าชีก็ทำออกแบบตอนที่ชีคิดมา ทุกคนมันตลกปะ พรหมลิขิตเวอร์ ขอบคุณทุกคนที่รอนะคะ ขณะที่ดิฉันล้างหน้า โอเค มีนาจะเปลี่ยนชุดไหมวัน final ถ้าไม่มีแต่คนถามเรื่องเนี้ย ถามทำไมอะคะ ฉ่ำมาก ล้างแป๊บเดียวหมด ตัวนี้นะควรไปตำกัน นี่คือ ไม่มีสปอนเซอร์นะ ไปตำกันได้นะคะ แล้วก็เช็ดอีกทีนึง วันนี้สวยพีคมาก เดี๋ยวรอดูชุด final แล้วค่อยตัดสินใจอีกที ทุกคนอย่าเพิ่งบีบ อย่าเพิ่งบีบ ชุด final เข้ากับมงไหมลูก แม่ว่าชุดวันนี้เข้ากับมงไหม แม่ว่ามันเข้าไหม แม่ลองตัดต่อมงกุฎไปใส่กับชุดนี้ดู แล้วแม่จะรู้ ไม่เข้า อืม ไม่เข้าจริงเปล่า ลองดูก่อน ลองดูใหม่ แม่ไปลองดูใหม่อีกรอบหนึ่ง เปลี่ยนค่ะ จะได้ไม่ซ้ำไม่เอาชุดนี้เปลี่ยน อยากได้ชุดใหม่แอะ อีกสามวันไม่เป็นไร เดี๋ยวจ้างดีไซเนอร์ตัดใหม่ รอเล่น ตัดอยู่แล้วนะคะ มีอยู่แล้ว คุยกันตั้งแต่เดือนเมษา มารอชมกันว่าผลงาน ในระยะเวลาเมษามี เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา ห้าเดือน จะเป็นยังไง ชุดราตรีห้าเดือน กับชุดราตรีสามวัน มารอลุ้นกันนะคะ ว้าย ถีบเจอกูเลย อืม มารอดูกัน อุ้ย ใช่แล้ว บอกเลยว่า confirm ที่เดียวเลยว่าจะใส่ final อืม ไม่เปลี่ยนใจด้วย ให้ทุกคนรอดูนะวัน final นะ นะคะ เพราะว่าเขาตั้งใจทำให้มากๆเลย แล้ววีนาก็อยากใส่มาก ใช้อะไรเช็ดหน้าคะ ไบโอเดอร์มา พรุ่งนี้นะทุกคน รางวัลที่จะประกาศ final คืออธิภาเคที่ฉาดนำจูบิลี Glass Skin Bestseller Popular โอเค มีอันไหนที่เราต้องต้องปั่นอีกไหมแม่ เราปั่นอยู่ทุกอันใช่ไหมเรากำลังช่วยกันแชร์ทุกอันใช่ไหม มัน peak กว่า มันจะ peak กว่า prelim เลยนะ รอได้ไหมรอได้ไหมรอดูได้ไหม อย่าเพิ่งถามก่อนนะ เพราะยังไม่เห็นชุดเลยพูดจริง พูดจริง รอดู เรามั่นใจ เราเชื่อใจคำว่าเชื่อใจ เออคำว่าเชื่อใจ โอเคปะ ของกัสกินหมดเขตพรุ่งนี้นะ กวาดรางวัลนะลูกกวาด อืม อยากเล่นด้วยอ่ะ เล่นอะไรครับผม อุ้ยล้างหน้าเสร็จแล้ว กวาดให้หมดเลย โอเคครับผม ได้ ใช้อะไรบำรุงก่อนนอนครับ ก็จะเป็นสกินแคร์นะคะต่างๆ เป็นด็อกเตอร์จาร์ด เซรั่ม ยี่สิบสี่ เค ด็อกเตอร์จาร์ด เซรั่มทองคำ ยี่สิบสี่ เค แล้วก็มอยเจอไรเซอร์ครีมกันแดดนางงาม หน้าใสมากเลย มันเป็นไปได้ยังไงที่ดิฉันนอนน้อย งงมากว่ากินอะไรเข้าไป น่าจะเป็นแอสตราแน่เลยอะ หน้ามันตื่น อืม อย่าพูดครับผมแม่ใจจะวาย ทำไมอ่ะ ตาวีนาดีขึ้นยัง ตาวีนาไม่เป็นไรเลยนะทุกคน งงมากตาก็เท่ากัน ตาวีนาเป็นอะไรอ่ะ ราศีกุมภ์ น่าแต่แอสตราตาไม่เป็นไรตอนนี้สิ่งที่เป็นคือปาก งงมากเลยคนบอกว่าตาเป็นอะไร ทำไมในก็มันไม่เท่ากันคะ ก็ไม่รู้อ่ะ แสงเงาปะ อุ๊ย วันจิเทกาขอบคุณค่ะ เย้ เซตผิวนานะ ใช่ This is the result of เซตผิวนานะ sure เพราะว่า หน้าใสมาก อืม ชอบมากเลย คนดูผ่านไลฟ์ไงคะ โอ้ เป็นไปได้ไลฟ์บางทีมุมแสงมุมอะไรหรือเปล่า ใช่ป่ะ เห็นดูในจอเอ่อการประกวดก็เท่ากันอยู่นะ เอ็นดูปากชีขอบคุณค่ะ มันเป็นเหตุสุดวิสัยนะคะ เพราะเซรั่มทองคำเป็นไปได้นะ เอาดีๆ เพราะว่าทาสกินแคร์หลายตัวอยู่ ทายาด้วยนะลูก ขอบคุณครับผม สีคอนแทค สีคอนแทคเหรอ ไม่น่าไหม ยิ้มสุดยัง ยิ้มสุดแล้ว อยากให้วีนายิ้มแบบผู้ชนะไปเลยค่ะ เอิร์กอาร์ก แล้วตอนเราชนะเราจะยิ้มยังไง ถ้าเรายิ้มแบบผู้ชนะตั้งแต่แรก ล้อเล่น ชอบตอนวีนาอยู่กับครอบครัวน่ารักมาก คุณย่าเก่งมากๆ แข็งแรงมาก ขอบคุณค่ะ ใช่ ต้องซ้อมตอบคำถามนะคะ ปากเจ็บอยู่นิดนึง เซรั่ม ด็อกเตอร์ จาร์ด ปะ อืม J A R T plus ไม่รู้เหมือนกันใช่ปะ ทานยาด้วยนะ ได้ครับผม ทุกคนกดตะกร้ากันไหมวันนี้ ใครอยากกดตะกร้าเปล่า นะคะ งงมาก ถ้ามงแล้วอย่าลืมพวกเรานะรักวีนามาก ไม่มีวันลืมแน่นอน พรุ่งนี้ตื่นเช้าเหมือนกันน่ะ เดี๋ยวจะไปนอนละทุกคน final เจอกันนะคะที่รัก เย้ final มากันเยอะๆนะทุกคน บัตรหมดหรือยังก็ไม่รู้อ่ะ final มากันเยอะๆนะ อืม อ๋อ เคที่ต้องทำยอดลิฟต์สูงสุด ทุกคนอย่าลืมไปกดนะ ซื้อเคที่นะคะ ใน เอ่อ ที่วีนาปักหมุดอยู่อะ ใน TikTok อะ ต้องไปกดซื้อลิฟต์ คนที่ชนะยอดสูงสุดก็จะชนะได้รางวัลไปนะคะ ก็กด กดเท่าที่คนกดได้อะ ไม่เป็นไรเข้าใจนะ ฟาร่าเบี่ยงข้าง อืม ขอดูก่อนนะคะ ว่าเข้ากับชุดไหมนะคะ เป็นนางงามคนแรกที่เราซื้อบัตรไปเชียร์ ขอบคุณนะคะ เย้ ขอบคุณคุณจัสตินนะคะ พร้อมนะทุกคน สิบ ล้าน บัตเตอร์ คุณ บัตเตอร์ เอ็น เอ็น ได้เท่าไหร่ก็ได้ ขอแค่เราชนะได้หมดเลยค่ะ เอาที่ทุกคนไหวนะคะ บอกรางวัลที่เหลือด้วยลูก อ่ะ มีรางวัลอะไรบ้าง อ่ะ พี่พา มีเคที่ใช่ไหม มี Glass Skin ซึ่งรู้สึกว่าเขาจะเป็นคนเลือกนะคะ มีอะไรอีก Final ไม้กวาดบอกทุเรียน ปากช้ำค่ะ ไปกัดปากตัวเองค่ะ อืม เด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะคะ อืม พักผ่อนเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนค่ะ นางงามคนแรกที่ยอมกดตะกร้าและยอมขับรถจากชลบุรีไปดูหน้างานขอบคุณนะคะ คุณกาฟิลขอบคุณมากนะคะ Love love วันที่ยี่สิบสามมาเจอกันนะ ทุกคนขาไปแล้วนะ ขอไปนอนก่อนไปอาบน้ำนอนก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ตื่นเช้าเหมือนเดิมมาซ้อม แล้วก็ตอนเย็นก็ bestseller ต่อ โอเคไหมนะคะ อืม เพราะฉะนั้นไปนอนแยกย้ายกันนอนนะ ตอนนี้น่าจะตีหนึ่งละ เดี๋ยวลูกสาวอาบน้ำอะไรเสร็จก็จะตีสองแล้วนะคะ สู้ตาย สู้ไปด้วยกันนะคะ เจอกันนะพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มโอเค แต่ว่าตอนเช้าเดี๋ยวมาไลฟ์แต่งหน้าก่อน ไลฟ์แต่งหน้าสักเจ็ดโมงเจ็ดโมงเจอกันพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้เจ็ดโมงนะ โอเค ไปแล้วนะ good night นะคะ เอ้ยเจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงครึ่งประมาณเนี้ยเจ็ดโมงครึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะพรุ่งนี้เจอกันเจ็ดโมงครึ่งบ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย กดตะกร้ากันพรุ่งนี้นะ ขอบคุณค่ะ Good night ค่ะ